ไปวันนี้เราจะไปเที่ยวกันไปพี่จ้างเวสป้า ลุย เราแผนไว้ก็คือวันที่สี่วันที่ห้ากับวันที่หกนะครับเดือนเมษายนนะปีหกเจ็ด ไประหว่างการเดินทางที่แรกก็จะไป ไดโนเสาร์คิงดอม ไปดูซิมันมีอะไรบ้าง แต่ที่นี่ work นะครับเพื่อนๆถ้าพาลูกๆมาเนี่ยเห็นไหมมันมีไดโนเสาร์ที่เหมือนตัวจริงเลยแล้วก็มีเสียงร้องด้วย เนี่ยเด็กๆก็เพลิดเพลิน เดินไปเดินไปร้อนก็ไม่บ่นชอบไดโนเสาร์ มีทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่ทั้งตัวยาวมีเสียงร้องด้วยนะ เสียงร้องมันก็เหมือน แล้วก็ส่วนตัวด้วยที่นี่ คนก็ไม่ค่อยเยอะ พอได้ข่าวว่าอีกไม่นานก็จะปิดตัวลงแล้วก็ย้ายไปที่อื่น แต่คุ้มค่านะครับกับการมาที่นี่นี่เดี๋ยวมีเด็กตัวน่ารักน่ารักลูกๆน้องๆ นี่ลูกๆไดโนเสาร์ ตัวกระเปียกเดียว นี่อย่างเหมือน นี่เวสป้าวิ่งปี๊ดเลยเจอตัวนี้ไป นี่ตัวนี้ก็สวย ทุกตัวนี่คือทำเหมือนหมดแล้วพื้นที่เขาค่อนข้างกว้าง คือเดินได้ทั่วครับเดินได้ทั่วเลยนี่ลูกๆก็ชอบไปเลย เดินเดินเดินวิ่งเดินวิ่งดูชี้ทั้งวัน ปิดท้ายด้วยงู